สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จะมาทำ Pick a Deck เหมือนเดิม แต่ว่าจะให้เลือกกองไพ่แบบ 1 2 3 นะคะ ก็จะทำหัวข้อที่ว่าคุณกับเขาอ่ะจะ move on กันได้จริงเปล่านะคะ คือแบบ พยายามกันอยู่เนี่ย จะสำเร็จไหมกับการที่เราจะ move on จากเขานะคะ อาจจะเป็นในกรณีของคนที่เงียบกันไปแล้ว เลิกคุยกันไปแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ จบกันไปแล้วก็ได้นะคะ ห่างกันสักพักแล้วก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ก็จะมีให้เลือก3กองนะ แต่ทีนี้นกจะให้เลือกแบบสีเดียวกันหมดเลย แต่เป็นเลือกกองเอานะคะ เปลี่ยนบ้างเนาะ ก็เลือกกองที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็เลือกได้เลย นี่จะเป็นกองที่1นะ กองที่2 กองที่3นะคะ เลือกเลยนะคะ หวังว่าจะเลือกกันได้แล้วนะคะ โอเค มานกขอเก็บนะ ก็กองแรกนะคะ กองแรกของเราก็คือ มาขอดูหน่อยว่า ขอดูตัวคุณก่อนเลยแล้วกันนะคะ ชาวกองที่1นะ คุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ คุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณอยาก move on ไหม ขอดูตัวคุณก่อนค่ะ ชาวกองที่1 The Sun นะ Knight ถือไม้นะจ๊ะ 2เหรียญ เหมือนคุณยังมีความอยากจะไปต่อ คุณอยากจะกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ อยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่นะ แต่คุณก็เหมือนกับดึงตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไป เหมือนคุณแบบ คุณก็มีความสุขกับชีวิตของคุณอะ แต่ถามว่าคุณ2เหรียญขึ้นมาเนี่ย มันความรู้สึกของคุณก็ยังมีความลังเลใจอยู่ ก็คือละล้าละลังก็ได้ แบบใจหนึ่งก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์อยู่นะ อะไรอย่างนี้นะคะ อีกใจหนึ่งก็ลังเล คุณก็ใช้ชีวิตของคุณได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวกองที่1 ขอดูตัวเขาหน่อยนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระนะ เป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่มีความเป็นเด็กก็ได้ หรือใบหน้าที่เด็กกว่าวัยนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง หรือว่าต้องมีการเดินทางติดต่อสื่อสารเรื่องงานเรื่องอะไรอยู่ตลอดเวลานะ คุณอาจจะเก่งในเรื่องของการบัญชี เก่งในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวกองที่1ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ก็ ควีนถือไม้นะ ควีนถือถ้วย เด็กถือถ้วย 9เหรียญ เขาก็เหมือนยังรอคอย นะ ยังมีอยู่กับการรอคอย ยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆ ที่เขายังไม่สามารถที่จะแบบ ลืมได้วางลงได้นะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารนะ คือถามว่าเขาอยู่ได้ไหม เขาอยู่ได้ เขาดึงตัวเองไปโฟกัสเรื่องงาน เขาอยู่ได้นะ 9เหรียญ แต่มันก็รู้สึกเหงาอะ รู้สึกขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะคะ ตัวเขา มา ขอมาดูหน่อยความรู้สึกของชาวกองที่1 คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ เรามาดูความรู้สึกของคุณกันนะ ควีนเหรียญนะคะ คิงถือถ้วย ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ และยัง จริงๆด้วย คือคุณยังมีความรักที่มั่นคงให้กับเขา ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่เลยนะ เนี่ย คุณยังรักเขามากๆเลยนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือว่าเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำก็มานะ กรกฎพิจิกมีน หรือคนที่เด็กกว่าคุณก็เป็นได้นะคะ ขอดูความรู้สึกของเขา นะคะ ที่มีต่อคุณหน่อย คือชาวกองที่1คุณยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของเขา คุณรักเขามากเลยนะ แล้วก็ ยังรู้สึกว่าเขาคือความสุขที่เปี่ยมล้นสำหรับคุณอยู่ นะ มาขอดูหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ 3ถ้วย The Tower นะจ๊ะ เขาก็เครียดนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับการจบการพังกันไปนะคะ เขานอนไม่หลับนะ เขายังอยากติดต่อสื่อสารคุณนะคะ ถึงแม้ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะห่างกันไป ในเรื่องของระยะทางหรือว่าในความรู้สึกก็ตามนะ แล้วก็เขายังอยากพบปะ พูดคุยอยากกลับไปคืนดีกับคุณเหมือนกัน แล้วจะ move on กันได้ไหมจ๊ะ มาขอดูหน่อยว่า แล้วคุณน่ะจะ move on จากเขาได้ไหม เหมือนจะ move ไม่ได้ด้วยนะคะ คุณน่าจะยัง move on ไม่ได้ นะ คือคุณยังมีความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ในบางความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับ อาจจะมีคนที่เป็นม่ายหรือว่ามีคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ ในบางความสัมพันธ์ในบางคู่นะ แต่บางคู่ก็ไม่มีก็ได้นะ ก็คือ คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่เลยอะ แล้วก็คุณตัดเขาไม่ได้ The Devil ขึ้นมานะ คุณตัดเขาไม่ได้ แล้วคุณอาจจะยังรู้สึกแบบ ใจคุณมันยังผูกไว้กับเขาทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณเจ็บปวด หรือว่ามันอาจจะเป็นรักสามเศร้านะคะ Judgment ขึ้นมา คุณยัง รอคอยคุณยังรอโอกาสอะ อยากให้คุณแบบ คุณคิดว่า ใช่ มันอาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรม แต่แบบทีนี้คุณก็แบบยังมีการรอคอยว่า สิ่งที่คุณคาดหวังมันจะเป็นจริง คุณไม่น่าจะ move on จากเขาได้นะ ชาวกองที่1 ขอดูเขาหน่อย เขาจะสามารถ move on จากคุณได้ไหม Strength ค่ะ เขาก็คิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็อาจจะรู้สึกผูกพันกับคุณ คุณกับเขานะคะ อาจจะ เวลาสื่อสารกันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างแต่ก็เข้ากันได้นะคะ มีความต่างกันมากแต่ก็เข้ากันได้นะ The High Priestess ขึ้นมานะ คุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็เป็นได้นะ สองไม้ แนวโน้มการ move on น่ะ คือ ตอนนี้ 9 ถ้วยเขาค่อนข้างถามว่าเขาโอเคไหม เขาก็โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาก็มีความสุขของเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็เขาสามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกร ชาวราศีสิงห์นะคะ คือความรู้สึกเขาบางทีมันก็เหมือน ยังไม่แน่ไม่นอนนะ แต่เขาก็ยังรอคอยคุณนะคะ ในอีกมุมหนึ่งเขาก็มองไปถึงอนาคต นะคะ ขอดูหน่อยว่าสองไม้คืออะไรนะคะ ดูแล้วแนวโน้มนะ เขาจะ move on ได้ก่อนคุณ เพราะว่า เขาอะเป็นคนที่สามารถควบคุมตัวเองได้นะ ให้แบบทำตาม คือแบบให้ไม่ติดต่อคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขาถ้าเขามองถึงอนาคต คิดถึงอนาคต เขาก็แบบ เขาไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เขาจะ move on ได้เร็วกว่าคุณ แล้วก็ ขอดู The High Priestess หน่อยค่ะ ถ้าสำหรับในกรณีในบางคู่ที่มีครอบครัวแล้วเขาก็อาจจะ เลือกอนาคตแล้วก็มองถึงครอบครัวของเขามากกว่านะคะให้ความสัมพันธ์กับครอบครัวของเขามากกว่านะ แต่ในกรณีที่เขาไม่มีครอบครัวนะมันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เขาก็มีความสุขกับคุณแหละนะเขารู้สึกว่าคุณคือความสุขของเขาเขาก็มีความหลงใหลในตัวคุณอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบ สามารถควบคุมตัวเองได้ดีอะค่ะนะก็ดีกว่าเรานะแล้วก็แนวโน้มการที่เขาจะ move on ได้ก็เป็นเขานะคะซึ่งชาวกองที่1อะ ไม่น่าจะ move on ได้นะ นี่ก็เป็นแนวโน้ม ก็เป็นแบบ สำหรับหัวข้อที่ว่า ใครจะ move on ได้นะคะนะคุณกับเขาจะ move on กันได้จริงๆไหมก็ สำหรับชาวกองที่1ก็แนวโน้มก็คือเขาน่าจะ move on ได้จากเราได้นะเราอะไม่ค่อยจะได้เรายังรักเขาอยู่นะคะถึงแม้จะเจ็บปวดนะ มาเรามาต่อกันกองที่2นะ ขอดูตัวคุณก่อนเลยมาชาวกองที่2คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคุณตอนนี้ The Lover นะคะ7ไม้ Strength นะคะ5ไม้ ในช่วงนี้นะคุณยัง เหมือนยังคิดถึงใครบางคนอยู่แล้วก็ยังเหมือนอยากจะใช้ความพยายามของคุณให้มันเต็มที่อยู่นะ คุณยังไม่ยอมแพ้กับปัญหากับอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะที่มีนะ แล้วก็ The Lover นะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนหรือว่าชาวราศีสิงห์นะ คุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ไปเป็นตัวเลือกนะคะเป็นรักทางเลือกของใครสักคนหนึ่งหรือว่า เป็นโมเมนต์แบบแอบรักข้างเดียวหรือ คุณมีตัวเลือกนี่เองนะก็เป็นได้นะคะขอดูตัวเขาหน่อย เขาเป็นอย่างไรบ้างคนที่คุณนึกถึงนะชาวกองที่2 10ถ้วย2ไม้นะ Hermit ในช่วงนี้นะ เขานะคะคนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขาเหมือนมีการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เขารู้สึกอยากจะมอบความรู้สึกดีๆยังอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ให้มันไปต่อได้แล้วมีการส่องนะคะถึงแม้เขาจะเก็บตัวนิ่งเงียบนะคะเขาค่อนข้างใช้สติมากๆในช่วงนี้นะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันหรือว่าชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรเขาจะนิ่งเงียบแค่ไหนแต่เขาก็ยังส่องนะคะมีการส่อง คนที่เขาเป็นความสุขของเขานะคะ10ถ้วยหรือ คนที่เขารู้สึกว่าเป็นครอบครัวของเขานะคะ มาขอดูหน่อยว่า ชาวกองที่2คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ควีนดาบขึ้นมานะ The Sun สี่ไม้ ความรู้สึกของคุณน่ะเหมือนคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะเดินหน้าแล้วคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานความมั่นคงของตัวเองแล้วนะคะตอนนี้ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปค่ะนะเหมือนคุณได้เริ่มต้นกับตัวเองแล้วนะคะในช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าคุณได้ตัดสินใจถูกต้องคุณเด็ดขาดแล้วในตอนนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า โอเคแบบ ตั้งดาบกับเขาแล้วก็ได้นะคะแบบโอเคไม่แล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะทางความรู้สึก มาขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ7ดาบ เดท คุณกับเขานะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ลับๆความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้นะ ต้องแอบคุยแอบคบนะคะ ชาวกองที่2อาจจะเป็น รักทางเลือกของเขาก็ได้ที่มันมี3ถ้วยขึ้นมาคือ อาจจะเป็นรักสามเศร้าเรา3คนนะคะอาจจะมีคนที่มีช้อยนะคะหรือในบางคู่มีคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะก็คืออย่างนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็รู้สึกว่ามันจบไปแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่าจะจบกับเขาแล้วจริงๆ นะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะหรือว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือคุยกับใครก็ได้นะแล้วก็ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะ อยู่ในสถานที่พยาบาลนักบินได้นะคะ คือเขารู้สึกว่า ใช่คุณเขารู้สึกว่ามันจบแล้วเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเลือกไม่ได้คือ2ถ้วยขึ้นมามันเหมือนกับ เขามีความลังเลหรือว่าเขามี2 สองคน ให้เขาลังเลใจ ซึ่งเขาก็เลือกไม่ได้นะ มาขอดูหน่อยว่าคุณจะ move on จากเขาได้ไหมชาวกองที่2คุณเด็ดขาดขนาดนี้แล้วคุณจะ move on ได้ไหม9ถ้วย คุณเริ่มอยู่กับตัวคุณเอง เริ่มมีความสุขแล้วนะคะ5เหรียญคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วแหละนะ มันเหนื่อยนะ แล้วก็ คุณรู้สึกว่า คุณเบื่อที่จะตาม คุณอาจจะเหนื่อยแล้วที่จะต้องวิ่งตามคนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกแบบ friendly แบบเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มอะไรอย่างเงี้ย คนอย่างนี้นะ คนที่คุณนึกถึงอะ แล้วก็ คุณเหมือนกับคุณเดินหน้าแล้วอะ คุณรู้สึกว่า โอเค คุณพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ Wheel of Fortune คุณมองว่ามันไปต่อไม่ได้ก็โอเค คุณ move on ดีกว่า แล้วก็คุณก็พร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงที่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณอยู่กับตัวเองได้แล้วในตอนนี้ คุณค่อนข้างพึงพอใจในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นอยู่นะ ขอดูความรู้สึก ขอดูหน่อยว่าเขา move on จากเราได้ไหม8ถ้วย 10ไม้ ก็เหมือนจะได้นะ The Moon ก็คืออย่างนี้ เขาอะก็อาจจะหันหลังให้กับคุณแล้วเหมือนกัน ชาวกองที่2 คือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีครอบครัวนะ หรือว่าเป็นม่ายก็ได้นะคะ หรือบางคู่ก็ไม่มีก็ได้นะคะ หมายถึงเขาอาจจะไม่มีครอบครัวนะคะ หรือว่าแค่เป็นม่ายนะคะ เขาก็หันหลังจากเราไปละ แต่ทีเนี้ยหันหลังในการที่เขา move on เหมือนเขาโอเค เขาไปละ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกดี เขาก็ยังเครียดกังวลนะคะ ยังแบกเรื่องราวของเราไปด้วยอยู่นะคะ 10ไม้ แล้วก็ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ ก็คือเขายังมีความรักให้เราแหละ แต่เขาเลือกที่จะเดินละ เขาอาจจะเลือกที่จะแบบหันหลังให้เราไปด้วยความจำใจอะไรบางอย่าง ด้วยความจำเป็นอะไรก็ตามนะคะ แต่เขาก็ยังแบบไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของเรานะ เขายังแบบ แบกมันไปด้วยอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขา ซึ่งต่างกับจากคุณนะ ชาวกองที่2คือแบบ คุณอะ อยู่กับตัวเองได้ดีเลยตอนนี้ คุณแบบมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ คุณมองว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ คุณก็ move on ได้เลยนะคะ รับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พร้อมรับสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาอะ หันหลัง ให้เราก็จริงนะคะ หรือเขาก็รู้แล้วว่าคุณหันหลังให้กับเขาไปละ คุณ move on ละ แต่เขาก็ยังแบบรู้สึกอยู่นะคะ สำหรับชาวกองที่2ก็จะประมาณนี้นะ ว่า คุณกับเขาจะ move on จากกันได้ไหมนะคะ มาขอดูชาวกองที่3นะคะ โอเค ก็จะเป็น ม่วงดำ ชาวกองที่3มาขอดูก่อน ว่าคุณกับเขานะคะ จะ move on กันได้จริงไหม จากกันได้ไหม ขอดูตัวคุณก่อนนะคะ ชาวกองที่3ขอดูตัวคุณว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวกองที่3 The Tower สดๆร้อนๆ เพิ่งเกิดเหตุการณ์ จบพังอะไรเอ่ย ในความสัมพันธ์ไหมนะ จบกันมาอย่างกระทันหัน The Chariot นะ Judgment อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันแล้วแบบ เหมือนคุณเพิ่งรู้มันเพิ่งถูกเปิดเผยอะไรบางอย่างอะนะ แล้วก็ คุณก็เลยแบบ The Chariot คือ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะ หรือคนไกลก็เป็นได้นะ เดี๋ยวขอดูตัวเขาก่อน ตัวเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ Temperance นะคะ เด็กถือไม้ The Empress คือ Queen ถือถ้วยนะคะ ตัวคุณเนี่ยเหมือนเพิ่งเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบช็อกๆหรือแบบเหตุการณ์ที่อยู่ๆก็เกิดขึ้นกระทันหันมันถูกเปิดเผยความจริงอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็แบบ โอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเดินหน้าเลยดีกว่าอะไรเงี้ย คุณก็แบบอาจจะถอยออกมาแล้วคุณหรือว่าคุณอาจจะเดินหน้าแล้วก็แบบ ไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็ได้นะ แต่เขาก็อาจจะ ได้ห่างจากความสัมพันธ์หรือว่าทางความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ ห่างจากความสัมพันธ์ นะคะ อะไรบางอย่างแล้วกับคนคนนั้นยังอยู่ในใจเขานะคะ เขายังคิดถึงแล้วยังอยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่กันอยู่นะ นี่ก็คือตัวเขา เขายังอยากเริ่มต้นใหม่กับคนที่อยู่ในใจเขาเสมอ The Empress คนที่ดีสำหรับเขานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรือว่าชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็กรกฎนะ มาขอดูหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวกองที่3 The Lover คุณน่าจะรู้สึกว่า เขาเอาคุณไปไว้ในตำแหน่งที่เป็นช้อยหรือเปล่า คุณรู้สึกว่าคุณไปเป็นช้อยเขาไหม หรือคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาข้างเดียวหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าใช่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขา แล้วก็คุณเสียใจค่ะ คุณเสียใจ คุณเสียความรู้สึก คุณหันหลังออกมาจากเขา คุณเจ็บมากนะ 10 ดาบ เจ็บมาก คุณเจ็บจนแน่นิ่งไปแล้วอะตอนเนี้ย คุณอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนนะคะ หรือ ในบางความสัมพันธ์คุณอาจจะไปรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะ บางคนก็มีครอบครัวแล้วนะ บางคนก็ไม่มีนะ มาขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวกองที่3 9ถ้วย Wheel of Fortune The Fool เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยในความสัมพันธ์ละ เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปค่ะ The Fool เหมือนไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะนะ ขอดูหน่อยว่า 5เหรียญ 5เหรียญคืออะไร เขารู้สึกว่าไปต่อไม่ได้เพราะอะไรคะ เขา 1ถ้วย เขาอาจจะมีคน ขอดู1ถ้วยคืออะไร เขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วนะคะ หรือ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้ถึงเขาจะรู้สึกแค่ไหนมันก็ไปต่อไม่ได้นะ ถึงเขาจะรู้สึกดีรู้สึกรักแค่ไหน มันจะทำให้เขามีความสุขที่เปี่ยมล้นแค่ไหนมันก็ไปต่อไม่ได้ เพราะมันเป็น7ดาบ ก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแอบคุยแอบคบกันนะคะ หลบๆซ่อนๆนะ มาขอดูหน่อยแล้วว่าตัวชาวกองที่3คุณจะ move on จากเขาได้ไหม ต่อไปเนี้ย ขอโทษนะคะ ไพ่ลื่นมาก 5ถ้วยนะคะ คุณจะ move on กับเขาได้ไหมนะคะ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยของกันและกันก็ได้นะ คุณยัง move on ไม่ได้นะ คุณยังอยากกลับไปคืนดีกับเขา คุณยังคิดถึงเขาอะ คุณแค่อยู่ใน ห้วงอารมณ์ที่แบบน้อยใจ น้อยใจเขามากกว่านะคะ คุณยังอยากให้โอกาสเขาอยู่นะคะ คุณยังอยากให้ความรัก ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังเดินต่อได้ไปต่อได้ คุณยังอยากไปต่ออยู่นะคะ ขอดูเขาหน่อยเขาจะ move on จากคุณได้ไหม Devil นะจ๊ะ 6 เหรียญ ความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะคุยกับชาวราศี มังกร กอง3นี้รู้สึกว่าจะ move on กันไม่ได้ทั้งคู่นะ เพราะว่าเขาก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกัน Devil นะคะ ถึงความสัมพันธ์มันจะ toxic หรือว่าไม่ดีอะไรยังไง มันเหมือนมันยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันนะ มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกร นกพูดไปแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้เขายัง รู้สึกดีๆกับคุณอะยังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังหวงแหนคุณอยู่ แล้วก็ยังรู้สึกสม่ำเสมอกับคุณอยู่เหมือนกัน ถึงแม้เขาจะไม่แสดงออกนะ แต่คนคนนี้ก็ยังคือ เป็น The Fool ความรู้สึกของเขาก็มันยังแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ เขาตัดคุณไม่ได้นะคะ สำหรับชาวกองที่3ดูแล้วก็ยังจะ move on กันไม่ได้ทั้งคู่นะคะ น่าจะมีการให้โอกาสกันอยู่นะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวกองที่3 ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ คนที่เข้ามารับชมจนจบแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ ฝากคนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิป ดีๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ แม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลย นะคะ อยากได้หัวข้อไหนก็คอมเมนต์นะ บางทีนกก็คิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> โอเค ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ